เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างดีลมพัดแรงจนหลังคากระเบื้องสั่นคลอนฝนที่ตกหนักต่อเนื่องมา2 คืนทำให้ลำห้วยหลังหมู่บ้านเอ่อล้นลุงปั้นตื่นตั้งแต่ฟ้ายังเทา เพราะความเคยชินของชาวนาแม้ฟ้าจะร้องไห้อย่างไรเขา ก็ยังตั้งใจจะออกไปขายข้าวในตัวเมือง เพราะวันนี้คือวันที่พ่อค้าจากในจังหวัดใหญ่จะมาเปิดตลาดประจำปีรายได้เพียงครั้งเดียวนี้คือ ความหวังให้ครอบครัวมีกินมีใช้ถึงหน้าฝนหน้าเขาเดินออกมาจากบ้านพร้อมหมวกฟาง และผ้าขาวม้าพาดคอตั้งใจจะไปเปิดประตูคอกเรียกเจ้าเผือก วัวตัวผู้สีขาวนวลที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่เกิดให้ช่วยลากเกวียนบรรทุกข้าว แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูคอกเสียงร้องต่ำๆของเจ้าเผือกก็ดังขึ้นอย่างแปลกประหลาดไม่เหมือนทุกครั้งที่มันจะเดินเข้ามาหาอย่างเชื่องเชื่องมันกลับยืนแข็ง อยู่ตรงมุมตาแดงก่ำแผ่นหลังเกร็งลมหายใจหอบทีลุงปั้นยิ้มแล้ว พูดว่าเป็นอะไรวะเจ้าเผือกวันนี้จะได้ออกไปเที่ยวเมืองนะ แต่ยังไม่ทันจะก้าวเข้าไปเจ้าเผือกกลับพุ่งมาขวางตรงประตูคอกอย่างแรงจนลุงปั้นเกือบล้มเขามองมันอย่างงงงัน เพราะไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน เอ็งจะขวางข้าทำไม เขาพูดพลางพยายามจะดันตัวมันออกไปแต่วัวกลับถอยหลังนิดเดียวแล้วดันกลับมาแรงกว่าเดิมจนขาของมันจมโคลนลุงปั้นหงุดหงิด แต่ก็อดสังเกตไม่ได้ว่ามันดูหวาดกลัวอะไรบางอย่างดวงตามันเต็มไปด้วยความกังวลเหมือนคนที่อยากจะพูดแต่พูดไม่ได้ หญิงชราผู้เป็นแม่ของลุงปั้นออกมาจากในบ้านเมื่อได้ยินเสียงโวยวายเธอห่มผ้าขาวบางกันฝนแล้ว พูดเสียงสั่น ปั้นอย่าไปเลยลูกดูฟ้านั่นสิมันแดงเหมือนเลือด ลุงปั้นเหลียบมองท้องฟ้าสีฟ้าเทาเข้มปนแดงฉานอยู่ลิบๆทิศเหนือเหมือนจะมีแสงว่าทุกครั้งที่ฟ้าผ่าเขาส่ายหัวแล้วตอบ ก็แค่พายุธรรมดาแม่อย่าคิดมากข้าวพวกนี้ ถ้าไม่ได้ขายวันนี้ ก็ไม่มีเงินซ่อมคอกซื้อยา ให้วัวเอ็งก็รู้ว่าฤดูฝนแบบนี้ลำบากขนาดไหน แต่ก่อนที่เขาจะก้าวออกจากรั้วเจ้าเผือกก็พุ่งมาขวางอีกครั้งมันใช้หัวดันอย่างแรงจนลุงปั้นเซถอย หลังไปสามก้าวน้ำโคลนกระเด็นเปื้อนเสื้อไปทั่วลุงปั้นโมโหตะโกน อยากโดนหวดไหม แล้วหยิบเชือกเตรียมจะมัดมันไว้กับเสา แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักคือเสียงร้องจากเจ้าเผือกมันร้องยาวเหมือนเสียงคร่ำครวญดวงตาสั่นระริก มีน้ำใสๆซึมออกมาที่มุมตาราวกับมันร้องไห้จริง ๆ ภาพนั้นทำให้ลุงปั้นนิ่งนานไปเขาไม่เคยเชื่อว่าสัตว์จะมีอารมณ์ลึกซึ้งถึงเพียงนั้นเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ลูบหัวมันเบาๆแล้ว พูดเสียงอ่อนลง เอ็งเป็นอะไรไปว่าเจ้าเผือกวันนี้ไม่อยากให้ข้าไปเหรอวัวไม่ตอบแต่ส่ายหัวช้าๆแล้วใช้หัวดันเขากลับเข้าไปในบ้านอย่างระมัดระวังเหมือนกลัวเขาจะล้ม ฝนตกแรงขึ้นจนแทบมองไม่เห็นทางลมกรรโชก จนกิ่งไม้หักกระเด็นลุงปั้นถอนหายใจอย่างจนใจ ก็ได้ถ้าเอ็งไม่อยากให้ข้าไปนั้นรอ ให้ฝนซาก่อนก็แล้วกัน เขาถอยกลับเข้าบ้านเจ้าเผือก จึงยืนนิ่งอยู่ตรงรั้วเหมือนยามที่เฝ้าอยู่หน้าประตูดวงตายังคง จับจ้องถนนสายแคบที่นำไปยังทางตลาดอย่างไม่วางตา เวลาผ่านไปช้าๆท่ามกลางเสียงฝนที่กระหน่ำใส่หลังคาฝนเริ่มตกหนักขึ้นกว่าเดิมจนแม่น้ำหลังบ้านเอ่อเต็มตลิ่งลุงปั้นมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเจ้าเผือกยังยืนอยู่ที่เดิมไม่หลบฝนร่างกายเปียกโชกไปทั้งตัวเขาตะโกนเรียกให้มันเข้าใต้ชายคาแต่มันก็ยังไม่ขยับเหมือนมันตั้งใจจะยืนตรงนั้นให้ได้ พอถึงเที่ยงวันฝนเริ่มซาลงลุงปั้นคิดว่าจะออกไปดูทางหน่อย แต่ทันใดนั้นเสียงตะโกนจากปลายหมู่บ้านก็ดังขึ้น สะพานพังแล้ว ใครไปทางตลาดโดนน้ำซัดหมด เขารีบวิ่งออกมาที่ลานหน้าเจ้าเผือกยังยืนอยู่ตรงเดิม แต่ตอนนี้มันสั่นเทิ้มร่างกายเต็มไปด้วยโคลนเขาหันไปมองทิศเหนือเห็นควันดำลอยขึ้นฟ้าเสียงโวยวายดังมาจากไกลๆชายคนหนึ่งวิ่งมาหอบหอบแล้วตะโกนบอกลุงปั้น สะพานไม้ข้ามลำห้วยมันพังน้ำหลากมาจากภูเขารถม้าที่ไปก่อนหน้าสองคันโดนซัดไปหมดเขาบอกว่ามีคนตาย เสียงนั้นทำให้ทั้งลุงปั้นและแม่ของเขานิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่มือที่ถือหมวกฟางสั่นจนเกือบหล่นเขามองไปทางเจ้าเผือกอีกครั้งดวงตาของมันมองกลับมาอย่างสงบ แต่แฝงด้วยความเหนื่อยล้าราวกับมันรู้มาตลอดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ็งรู้ใช่ไหม ลุงปั้นพึมพำเอ็งรู้ว่าข้าออกไปแล้วจะไม่รอด เขาเดินเข้าไปหาลูบหัวมันเบาๆเสียงหายใจของมันแรง และที่มันพ่นลมหายใจอุ่นออกมาเหมือนโล่งใจ ที่นายยังอยู่ดีลุงปั้นน้ำตาคลอเขาก้มลงกอดคอของมันแน่น ขอบใจนะเจ้าเผือกถ้าไม่มีเอ็งวันนี้ข้าคงจมหายไปกับน้ำแล้ว หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านรับรู้เรื่องนี้ในเวลาไม่นานทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าเผือกต้องสัมผัสได้ถึงภัยร้ายก่อนใครมัน จึงพยายามขัดขวาง ไม่ให้นายออกจากบ้านข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเด็กๆวิ่งมาดูวัวผู้กล้าหาญที่ยืนเปียกอยู่หน้ารั้วบ้านหลังเล็กของลุงปั้นกลายเป็นจุดรวมของความซาบซึ้งในวันนั้นค่ำวันนั้นฟ้ายังไม่เปิดดีฝนยังโปรยเบาๆลุงปั้นจุดตะเกียงนั่งเฝ้าเจ้าเผือกใต้ชายคาเขาเอาฟางแห้มาปูให้มานอน แต่มันไม่ยอมล้มตัวลง ยังคงยืนเฝ้าประตูราวกับยามผู้ภักดี เขาพูดกับมันทั้งน้ำตา เอ็งเหนื่อยก็พักเถอะไม่มีใครจะออกไปไหนอีกแล้ว เจ้าเผือกมองหน้าเขาดวงตาสั่นระริก เหมือนจะเข้าใจทุกคำที่พูดลมหายใจของมันเริ่มช้าลงแต่ยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ทั้งคืนลุงปั้นแทบไม่ได้นอนเขาได้แต่นั่งมองวัวคู่ใจที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านเสียงฝน ค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงเสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาเมื่อฟ้าเริ่มสว่างเขาเดินออกไปดูเจ้าเผือกยังอยู่ที่เดิมแต่ครั้งนี้มันยืนนิ่งสนิทไม่มีการเคลื่อนไหวเขารีบเข้าไปแต่ตัวมันเย็นเฉียบขาของมันจมลงในโคลนลึกกว่าครั้งก่อนเหมือนยืนนานจนหมดแรงเขาประคองหัวมันขึ้นน้ำตาไหลพราก เจ้าเผือก ตื่นสิเอ็งช่วยข้าไว้แล้วนะตื่นขึ้นมาดูข้าหน่อย แต่ไม่มีเสียงตอบมีเพียงสายลมเย็นพัดผ่านกับเสียงฝนบางเบา ที่ตกซ้ำลงมาราวกับฟ้าร้องไห้ให้สัตว์ผู้ซื่อสัตย์ตัวหนึ่ง ลุงปั้นร้องไห้จนเสียงแหบเขาเรียกชาวบ้านมาช่วยกันฝังเจ้าเผือกไว้ใต้ต้นโพใหญ่หน้าคอกข้างๆสายน้ำที่มันเคยเดินลงไปดื่มทุกเช้า ทั้งหมู่บ้านมาร่วมพิธีแม้แต่เด็กเล็ก ที่เคยเล่นแกล้งมันก็ยืนนิ่งเงียบอย่างเคารพชายชรา หัวหน้าหมู่บ้านพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่น มันไม่ใช่แค่วัวแต่มันคือผู้พิทักษ์มันเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น และมันเลือกจะปกป้องชีวิตมนุษย์ด้วยหัวใจของสัตว์ หลังจากวันนั้นทุกคนในหมู่บ้านต่างมักจะพูดถึงเรื่องเจ้าเผือกทุกครั้งที่ฝนตกหนักบางคนบอกว่าบางคืนได้ยินเสียงมันร้องอยู่ไกลๆเหมือนเตือนให้คนระวังภัยลุงปั้นเองก็ยังเก็บเชือกที่ขาดในวันนั้นไว้แขวนไว้หน้าคอกเป็นสัญลักษณ์ของคำเตือนที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเขาไม่กล้าออกจากบ้านทุกครั้งที่ฟ้าร้อง และทุกครั้งที่ฝนโปรยเขามักจะมองไปยังต้นโพใหญ่แล้วพึมพำเบาๆว่าข้ายังอยู่ดีนะเจ้าเผือกข้ายังจำวันนั้นได้เสมอ เสียงวัวร้องที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่เสียงธรรมดากลายเป็นเสียงเตือนในความทรงจำของทั้งหมู่บ้านไม่มีใครลืมวันนั้นวันที่วัวตัวหนึ่ง ยอมขวางทางไม่ให้เจ้านายก้าวออกจากบ้านวันที่มันใช้ชีวิตแลกกับการช่วยมนุษย์จากหายนะ โดยไม่ต้องมีใครสั่ง หรือคาดหวังทุกคนเชื่อว่าในดวงตาอันแสนเศร้าของมันมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความกลัวบางสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของความรัก และตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ไม่เคยมองว่าสัตว์เป็นแค่สัตว์อีกต่อไป รุ่งเช้าวันถัดมาหลังจากพายุเมื่อคืนสงบลงหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่เชิงเขายังคงชุ่มด้วยกลิ่นฝนใหม่ใบไม้พราวไปด้วยหยดน้ำเสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกลลุงปั้นตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่แจ้งดีเขารีบออกมาหน้าคอกเพราะเป็นห่วงเจ้าเผือกหลังจากเมื่อคืนมันยืนเฝ้าประตูบ้านไม่ยอมขยับตลอดทั้งคืนเขาเดินลุยโคลนออกไปกลัวว่ามันจะป่วยเพราะโดนฝนทั้งคืน เมื่อมาถึงลุงปั้นเห็นร่างของเจ้าเผือกนอนนิ่งอยู่กลางลานดินข้างตัวเต็มไปด้วยรอยโคลนและเศษหญ้าที่ถูกเหยียบย่ำเขารีบวิ่งเข้าไปคุกเข่าข้างๆแล้วประคองหัวมันขึ้นบนตักเจ้าเผือกเอ็งเป็นอะไรไปตื่นสิลูกตื่นสิเสียงของเขาสั่นจนแทบกลายเป็นเสียงสะอื้นดวงตาของวัวคู่นั้นยังคงเปิดอยู่เพียงครึ่งแต่ไม่มีแรงแม้แต่จะขยับมันหายใจแผ่วจนแทบไม่ได้ยินลุงปั้นพยายามปลุกมันเขาเอาผ้าชุบน้ำเย็นมาเช็ดตัวมันลูบหัวมันเบาๆพลางพูดซ้ำๆว่าข้ารอดแล้วเอ็งช่วยข้าไว้แล้วอย่าทิ้งข้าไปนะ วัวพ่นลมหายใจออกมาช้าๆดวงตาที่ขุ่นมัวยกขึ้นมามองหน้าเจ้าของอีกครั้งเหมือนมันเข้าใจทุกคำพูดรอยแผลถลอกที่ขาของมันเต็มไปด้วยเลือดแห้งคงเกิดจากเมื่อคืนที่มันยืนขวางประตูไม่ยอมถอยทั้งฝนและโคลนคงทำให้มันลื่นล้มหลายครั้งลุงปั้นรีบกอดหัวของมันแน่นน้ำตาไหลพรากเขาไม่เคยร้องไห้มากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเสียงสะอื้นของชายผู้แข็งแกร่งดังก้องไปทั่วลานบ้านหญิงชราแม่ของเขาได้ยินเสียงก็รีบออกมาดูพอเห็นภาพนั้นเธอก็ร้องไห้ทันทีเธอเดินเข้ามานั่งข้างลูกชายเอามือแตะตัววัวเบาๆมันเหนื่อยแล้วลูกมันยืนทั้งคืนมันรู้ว่ามันต้องทำอะไรเพื่อเอ็งลุงปั้นส่ายหน้าเขาไม่ยอมเชื่อว่าเจ้าเผือกจะจากไปง่ายๆแบบนี้เขายังพูดกับมันไม่จบยังไม่ได้ขอบคุณมันอย่างที่ควร แต่เจ้าเผือกเหมือนจะพูดทุกอย่างผ่านสายตาแล้วลมหายใจเฮือกสุดท้ายหลุดออกจากจมูกของมันเสียงเบาเหมือนสายลมผ่านใบหญ้าดวงตาคู่นั้นค่อยๆปิดลงพร้อมรอยสงบ ที่ไม่มีความเจ็บอีกต่อไปลุงปั้นก้มหน้ากอดคอมันแน่นร้องไห้จนเสียงแหบ เอ็งมันโน่เจ้าเผือกข้าไม่เคยเห็นใครกล้าเหมือนเอ็งเลยข้าจะจำเอ็งไปจนตาย ข่าวการตายของเจ้าเผือกแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทุกคนต่างพากันมาที่บ้านของลุงปั้นเพื่อช่วยจัดการศพให้มาหมู่บ้านเล็กๆ ที่ปกติเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับเงียบสงัดเหมือนถูกปกคลุม ด้วยความเศร้าเด็กๆที่เคยวิ่งเล่นกับมันก็ยืนนิ่งน้ำตาคลอชาวบ้านบางคนถึงกับเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาปาดน้ำตา มันไม่ใช่แค่สัตว์นะมันมีจิตใจ หญิงชราคนหนึ่งพูดเบาๆพลางมองร่างของวัวที่ถูกล้างตัวจนสะอาด และประดับด้วยดอกไม้ป่าลุงปั้นคุกเข่าอยู่ข้างข้าไม่พูดอะไรเขาเอามือแตะหัวมันเบาๆเหมือน ยังไม่อยากยอมรับว่ามันจากไปแล้ว พอถึงบ่ายพิธีฝังถูกจัดขึ้นใต้ต้นโพใหญ่ข้างคอกที่นั่นคือที่ที่เจ้าเผือกมักจะไปยืนพักทุกเย็นหลังกลับจากทำนาดิน ยังเปียกจากฝนเมื่อคืน แต่ทุกคนช่วยกันขุดหลุมอย่างระมัดระวังลุงปั้นเป็นคนอุ้มหัวของมันลงไปวางในหลุมด้วยตัวเองเขาเอาผ้าขาวคลุมร่างมันไว้ก่อนจะวางช่อดอกหญ้าทับด้านบนเสียงสวดมนต์ของพระจากวัดในหมู่บ้านดังขึ้นอย่างช้าๆแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเคารพ เมื่อกลบดินเสร็จลุงปั้นนั่งอยู่ตรงนั้นไม่ยอมลุกดวงตาเหม่อมองหลุมฝังศพของเจ้าเผือกที่เพิ่งกลบจนเสร็จเขาเอามือแตะพื้นดินช้าๆแล้วพูดกับตัวเองว่าข้าเป็นหนี้ชีวิตเอ็งข้าจะไม่มีวันลืม ชาวบ้านบางคนเดินเข้ามาปลอบบางคนก็บอกว่าให้เขาคิดเสียว่าเจ้าเผือกไปอยู่ที่ดีแล้วมันคงไม่อยากเห็นเขาเศร้า แต่ไม่มีคำไหนปลอบใจได้จริงๆ เพราะสิ่งที่จากไปนั้นไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่มันคือเพื่อนเพื่อนแท้ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเจ้าของ หลายวันต่อมาฝนหยุดตกท้องฟ้ากลับมาสดใสหมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ลุงปั้นยังคงมานั่งใต้ต้นโพทุกเช้า เขามักจะเอาข้าวหรือหญ้าสดมาวางไว้ข้างหลุมฝังเหมือนยังคงให้อาหารมันเหมือนเดิม เขาเล่าให้เด็กๆฟังว่า เอ็งรู้ไหมเจ้าเผือกมันไม่ใช่แค่ขัดขวางข้าแต่มันช่วยชีวิตข้าจริงๆ ถ้ามันไม่ทำแบบนั้นข้าคงตกสะพานไปกับน้ำ เด็กๆฟังอย่างตั้งใจบางคนถึงกับร้องไห้ วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเดินมาหาลุงปั้นแล้วบอกว่าข้าคิดว่าเราควรทำอะไร ให้เจ้าเผือกบ้างมันไม่ใช่แค่สัตว์ที่ตายไปธรรมดาข้าอยากให้คนรุ่นหลังรู้เรื่องของมันคำพูดนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอนุสรณ์เล็กๆ ใต้ต้นโพชาวบ้านช่วยกันแกะไม้ทำป้ายเขียนว่าเจ้าเผือกวัวผู้กล้าหาญผู้สละชีวิตเพื่อช่วยนาย ป้ายไม้เล็กๆนั้นตั้งอยู่ตรงหน้าหลุมฝังศพมีดอกไม้ป่ามาปักใหม่ทุกวัน ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ฝนตกหนักเด็กๆ ในหมู่บ้านจะไม่ออกจากบ้านโดยไม่บอกผู้ใหญ่พวกเขาบอกกันว่า อย่าดื้อกับฝนเพราะเจ้าเผือกเคยเตือนลุงปั้นแล้ว เรื่องราวของมันกลายเป็นตำนานเล่าขานเด็กคนไหนร้องไห้กลัวฟ้าร้องผู้ใหญ่ก็จะปลอบว่าไม่ต้องกลัวนะเจ้าเผือกคงอยู่บนฟ้าคอยดูแลอยู่ หลายเดือนผ่านไปลุงปั้นเริ่มกลับมาทำนาอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านคอกวัวเขาจะหยุดยืนมองประตูรั้วไม้ ที่เคยเป็นที่ที่เจ้าเผือกขวางเขาไว้ในวันนั้นร่องรอยโคลน ที่มันเคยเหยียบยังติดอยู่เขาไม่ยอมให้ใครล้างออกเพราะมันคือเครื่องเตือนใจถึงวันที่ชีวิต เขาได้มาเพราะการเสียสละของวัวตัวหนึ่ง บางคืนที่ลมพัดแรงเสียงหวีดของลมลอดผ่านช่องไม้ในคอกดังคล้ายเสียงวัวร้องเบาๆลุงปั้นมักจะยิ้มแล้ว พูดคนเดียวว่าเอ็งยังอยู่ใช่ไหมข้ารู้เอ็งไม่เคยไปไหนหรอก เขาจุดตะเกียงวางไว้หน้าคอกเหมือนเป็นสัญญาณให้แสงนำทางให้ดวงวิญญาณของมันกลับบ้าน เมื่อเวลาผ่านไปเป็นปีหมู่บ้านเริ่มมีนักเดินทางจากที่อื่นเข้ามาเยี่ยมชมหลายคนได้ยินเรื่องราวของวัวผู้กล้าหาญนี้จากปากต่อปากบ้างมาจุดธูปบ้างเอาดอกไม้ป่ามาวางบางคน ถึงกับนำวัวของตัวเองมาปล่อยไว้ให้เดินวนรอบต้นโพเหมือนเป็นการขอพรว่า ขอให้วัวของตนมีจิตใจดี และซื่อสัตย์เหมือนเจ้าเผือก ความทรงจำของมันไม่ได้เลือนหายไปแม้เวลาจะผ่านหลายปีต่อมาเด็กๆรุ่นใหม่ ยังคงรู้จักชื่อเจ้าเผือกเหมือนรู้จักชื่อญาติผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทุกครั้ง ที่ฝนเริ่มตกลงมาหนัก พวกเขาจะวิ่งไปบอกพ่อแม่ว่า ฝนมาแล้วเราต้องอยู่บ้านนะเดี๋ยว จะเหมือนวันที่เจ้าเผือกขวางลุงปั้นไว้ ลุงปั้นแก่ลงผมขาวขึ้นทุกวันเขายังอยู่บ้านหลังเดิมที่อยู่ติดคอกวัวเก่าๆที่ตอนนี้ไม่มีวัวตัวไหนเข้ามาแทนที่เขาบอกทุกคนว่าไม่มีใครแทนเจ้าเผือกได้หรอก เขายังลูบประตูรั้วไม้ทุกเช้าเหมือนทักทายเพื่อนเก่า และในทุกฤดูฝนเขาจะนำช่อดอกหญ้ามาวางหน้าหลุมฝังพร้อมจุดธูปหนึ่งดอกแล้ว พูดเบาๆว่าข้ายังอยู่ดีเจ้าไม่ต้องห่วงนะ คืนหนึ่งฝนตกหนักอีกครั้งฟ้าผ่าดังจนบ้านสะเทือนลุงปั้นนั่งอยู่ในบ้านเงียบๆมองออกไปยังต้นโพที่ส่องแสงจากฟ้าแลบสลับกับความมืดเขาเห็นบางอย่างเหมือนเงาของวัวสีขาวยืนอยู่ตรงนั้นเงาที่ไม่ไหวเอนตามสายลมเขายิ้มทั้งน้ำตาข้ารู้ว่าเอ็งยังคอยดูข้าอยู่เสมอ หลังจากคืนนั้นทุกคนในหมู่บ้านต่างเล่ากันว่ามีคนเห็นเงาวัวสีขาวยืนใต้ต้นโพเวลาฝนตกไม่มีใครกลัวกลับรู้สึกอุ่นใจ เพราะเชื่อว่านั่นคือเจ้าเผือกที่ยังคงคอยปกป้องหมู่บ้านนี้ หลายปีผ่านไปจนลุงปั้นจากไปด้วยอายุชราลูกหลานของเขายังทำตามประเพณีเดิมทุกปีในวันครบรอบวันที่สะพานพัง และวันที่เจ้าเผือกเสียชีวิต พวกเขาจะนำพวงมาลัยหญ้าแห้งมาวางไว้ใต้ต้นโพจุดธูปสามดอกแล้วกล่าวขอบคุณวัวผู้กล้าหาญที่ช่วยชีวิตปู่ของพวกเขาไว้ เสียงฟ้าร้องยังคงดังเป็นระยะในฤดูฝน แต่สำหรับชาวบ้านมันไม่ใช่เสียงน่ากลัวอีกต่อไปมันคือเสียงเตือนของมิตรผู้ซื่อสัตย์เสียงที่ทำให้ทุกคนระลึกถึงวัวตัวหนึ่งที่ยอมสละลมหายใจ เพื่อรักษาชีวิตคนที่มันรักหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านหลั่งน้ำตาในวันนั้นไม่ใช่เพราะความตาเพียงอย่างเดียว แต่เพราะพวกเขาได้เห็นด้วยตาว่าความรักความภักดี และความกล้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหัวใจของมนุษย์